ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งอีกแล้วเด้อครับพี่น้องครับกับโชคมีชัยฟาร์มนะครับพี่น้องครับอ่ะเป็นคลิปใหม่ได้อพี่น้องเป็นงวดชุดใหม่นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขอกหนึ่งฟาร์มที่ถือว่ามาแรงนะครับพี่น้องด้วยอ่างัวราคาอ่าหนาต่อรองนะครับพี่น้องครับสมราคาสุดโตครับพี่น้องครับอยู่นี่นะครับเนาะก็เป็น อี พี ที่สี่แล้ว รอบนี้ก็สิมีเอ่องัวทอง ชุดงัวสาว งัวแม่ลูกนะครับพี่น้องครับแล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์ทั้งหลังนี่หลายโตอยู่นะครับเนาะ พิกัดอยู่ที่บ้านเมืองแรงตำบลป่าหลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามผู้ใดอยู่ทางอ่า พุทธไทยสงฆ์ทางสตึกนะครับพี่น้องครับทางขอนแก่นเมืองพ้นบ้านไผ่ก็ สามารถเข้ามาเบิ่งได้เด้อครับพี่น้องครับกับบ่ไกลปานใดนะครับ อ่ะเดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งกันนะครับเนาะแต่ละตัวสิเปิดมาเท่าใดนะครับ
ได้เมนูกรอบ
นี่มู่นี่ทองหมดเลยพี่น้องครับยืนอยู่นี่
ท่องครับท่องหมดครับ
นี่ทองหมดนะครับเนาะ เอา ก่อนอื่นก็จะพาไปทักทายกับเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็พบพ้อกันอีกอาทิตย์นี้นะครับสองคลิปคลิปที่สองนี่แหละครับเปิดเปิดไฟ
ครับ
มดนะครับชุดเมื่อกี้กับมดนะครับก็เพิ่งหามาเข้าใหม่
ครับ
นะครับพิก เอ่อมีแม่ท้องนะครับยูซี่แม่นะครับแม่ลูก ก็อยู่สองโคมนะครับสามโคมซื้อสองได้สามนะครับก็มีแม่สาวครับนะครับช่องทางติดต่อกับอยู่ที่บ้านเมืองแรงนะครับตำบลปะหลานอำเภอพยัคฆภูมิวิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ไอ ดีไลน์ก็ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด ห้า เก้า หก สี่ สามครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ครับผม กับ Facebook ก็โชคมีชัยฟาร์มวัวงามเมืองพยัคฆ์ภาษาไทยครับผม
ครับ
ครับการรับประกันก็ ทุกอย่างนะครับสิบห้ามือนะครับสากลนะครับส่งฟรีก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับหรือว่าราคาตรงกันก็ส่งได้ทั่วไทยครับ
อ่ะพี่น้องได้รายละเอียดไปแล้วนะครับอ่าเบอร์แรกอายุใส่ครับชุดหัวสาวเนาะ
ครับผม เบอร์แรกครับ
นะ
งอสาวแพ็คคู่เลยครับ
แพ็คคูด้วยครับเห็นมันติดป้ายเบอร์ขาวๆนะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นชุดเบอร์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เบอร์หนึ่งครับ
ก็สิเปิดแบบเป็นแพ็คคูด้วยครับชุดงัวสาว ก็สิมีงัวเท่าโบตัวหนึ่งแล้วก็ อ่างัวอ่าแดงโบดอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นหัวโลน
ครับ ครับ
เอาตัวตัวงัวเท่านี่อายุจักเดือนเหรอครับ
อายุกับประมาณเก้าเดือนครับเก้าเดือนถึงปีหนึ่งครับ
เก้า เก้าเดือนถึงปีหนึ่งส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่ครับ
ร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอันนี้คือเพิ่นวัดโดยประมาณให้แล้วเด้อครับพี่น้องเด้อวัดให้แล้วนะครับเนาะ
ครับ
อ่าลูกพ่อได้ครับตัวขาว
บ่ชัดเจนครับ
ว่าชัดเจน
คู่หนึ่งครับ
บัดนี้ตัวแดงลูกพ่อได้จักเดือนแล้วครับ
ตัวแดงกับบ่ชัดเจนคือกันครับประมาณแปดเดือนครับ
อ่ะ ประมาณประมาณแปดเดือนนะครับพี่น้องครับเอาตัวขาวนี่อ้างลึกดีนะครับพี่น้องครับ
หนาครับ ครับหนาโบดเลยครับ
นี่หนาเลยแหละครับ เบื้องเงาหางนะครับเอาเปิดแบบแพ็คคู่ต่อได้อีกนะครับพี่น้องเด้อเอามาฟังราคากันนะครับ
ครับผม
คู่นี้นี่ไอ้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้อยู่สองหมื่นเก้าพันบาทครับตัวละ
นี่คู่นี้สองหมื่นเก้าพี่น้องถือโตเท่าไหร่พี่น้องก็จับ
ครับ ตัวละหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
เออตัวละหมื่นสี่ห้าร้อยนี่ได้ถือว่าได้ง้อหัวโลดในตัวงามพร้อมนะครับ
ครับ
อ่ะนี่เอาเบื้องหน้าตัวนี่นะครับเนาะ เบื้องใส่กันเอานี่ นี่นะครับเดี๋ยวจะได้อีกชุดหนึ่งไปน้ำกันเลยนะครับให้เบื้องตัวนี้ไปน้ำเลย
ครับผม
นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ด้านเอ่อซ้ายตรงนี้ก็ บ่มีป่านบ่มีดังเอาผู้ใดอยากเบื้องขวนเบื้องเอาได้พี่น้องเด้อเบื้องไกลๆเบื้องชัดๆเอานะครับเนาะ นี่ตาโตเท่านี่หนาแห้งครับ อยู่ไกลๆนี่ เห็นตัวจริงนี่ผมบอกว่าสมราคาสุดโตนะครับพี่น้องครับมั่นใจได้เลยเดี๋ยวจะพาดูเล็บนะครับ เอาหางว่าดอกบัวแซมนะพี่น้อง นี่เบื้องเล็บ นะครับ อ่ะเบื้องชัดไปอ่ะเบื้องหูใส่กันหูสั่นหูยาวเบื้องเอาพี่น้อง นี่ นี่หูสับนี่แหละ หูหูหน่อยพี่น้องครับว่านี่เอา
ครับผม
ดูหน้าตานะครับ ชุดแรกผ่านไป นี่นะครับสองหมื่นเก้าต่อเอาอีกชุดที่สองครับ
ชุดที่สองแม่สาวครับแม่สาว
แม่สาวชุดนี้เป็นชุดใหญ่ขึ้นมาอีกได้พี่น้องเด้อ
ครับชุดใหญ่ขึ้นมาอีกครับย่นยนเลยครับ
ใหญ่ขึ้นมาหลายเลยแหละพี่น้อง นี่ เอาใหญ่ขึ้นมาครึ่งต่อครึ่งเลยแหละครับเอาตัวแดงตัวใหญ่ก้อนตัวนี้งวดจากเดือนลูกพอได้ครับ
ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลต น้องอายุจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณปีเศษๆครับ
อ่าช็อกโกแลตปีเศษๆส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ สูงร้อยสี่สิบครับ
ใส่ร้อยสี่สิบนะครับตัวนี้ตัวใหญ่เด้อพี่น้องแล้วก็แดงเข้มพร้อมโบดนะครับ อ่ะเบิ่งไปที่ละโตก่อนนะครับรายละเอียดพี่น้องนี่หัวโล้นนะครับ หัวโล้นแล้วก็เอาเล็บบ่มีปัญหา นี่อยากเบิ่งขวนเบิ่งเอา นี่สีนี่คือสีนี่ข้างเดียวกันแล้วเลยเด้อครับเด้อตัวตัวแดงๆนี่
ถ่ายดีครับแข้งขา
บ่มีปานนะครับแข้งขาใหญ่
แข้งขาใหญ่ครับ
อ่ะนี่แหละเงาหางเบิ่งเอา นี่ อ่ะมาเบิ่งตัวโล้นอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้งวดจักเดือนครับ
ตัวนี้ก็ประมาณปีครับ
ประมาณปีหนึ่งส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงร้อยยี่สิบแปดถึงร้อยยี่สิบเก้านี่ครับ
ตัวนี้
ครับผมสามสิบอยู่บ่อยู่สามสิบบ่อยู่หรอกครับ
ร้อยสามสิบตัวนี้ดอกพี่น้องครับเอา คู่คู่นี่เท่าไหร่ครับชุดใหญ่เบอร์สองนี่
เปิดโตตัวนี้เปิดหมื่นแปดพันบาทครับ
ตัวนี้หมื่นแปดนะครับเด้อตัวนี้
ตัวนี้หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้านะครับ
เบอร์สามหมื่นเก้าครับเบอร์สองหมื่นแปดครับ
อ่ะ อ่ะนี่นะครับพี่น้อง นี่ อ่ะ นี่นะครับ ตัว ตัวนี้เท่าไหร่ก็หมื่นแปด หมื่นแปดกับหมื่นเก้าเด้อพี่น้องครับอ่ะหนึ่งสอง นะครับเบอร์สองกับเบอร์สามนะครับ นี่ นี่นะครับโอ้คนเขียนเบอร์อยู่ผมนึกว่าสิเปิดใส่เบอร์เดียวกัน คนละเบอร์เด้อครับพี่น้องมาได้ เอา นี่ตัวหมื่นแปดนะครับพี่น้องครับหนาๆเลยล่ะ โอ้ล้มเลยพี่น้องตอนนี้ อ่ะ
ครับ
สามเบอร์สามกับเบอร์นี่เนาะ
ครับผม
เอาเบอร์สี่พี่น้องมานี่
เบอร์สี่เป็นแม่ลูกครับเมื่อเร็ว
เป็นแม่ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้อง
ครับ
ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกเข้าสามเดือนครับ
ลูกประมาณสามเดือนนะครับพี่น้องเกิดจากแม่อ่าสีบักตาลนั่นแหละครับผมนี่ ลูกที่ไหนของแม่นี่ครับ
ลูกแรกครับ
เป็นว่าลูกแรกนะครับอันนี้แม่เพิ่นทับไปไป
แม่เพิ่นเกิดมีพ่อคุ้มฝูงครับว่าชัดเจนครับ
พอคุ้มฝูง
แต่ก็ว่าอาจสิท้องแล้วครับ
ครับ อ่าเป็นว่าลูกแรก
ครับ
เบอร์สี่ได้พี่น้องเด้อหันไป แม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อย สามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดเอาคู่นี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
นี่คู่นี้หมื่นเก้าห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อหมื่นเก้าห้าร้อย
ครับต่อรองได้ครับ
นะครับหมื่นเก้าห้าร้อย นี่เอาเบิ้งแผ่นหลังนะครับ นี่อยากเบิ้งขวนเบิ้งเอานะครับ หมื่นเก้าห้าร้อยเอาเบิ้งมุมนี้อีกชัดๆนะทีหนึ่ง อ่ะนี่แหละหัวหมื่นเก้าห้าร้อยแม่สูงเกือบร้อยสี่สิบคนนี้พี่น้อง
ครับ
นี่ ดูมุมนี้
สดๆครับ
สดๆเลย นะครับ นี่นะครับเบิ้งเอาไกลๆ นี่เบื้องหน้าตาไกลๆเลยพี่น้อง เอาตามนี้บ่มีดอกเล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ
ครับผม
ลูกไปเล่นน้ำมูลแล้วเบอร์สี่ ต่อไปเบอร์ห้านี่ถือว่าที่เด็ดเลยได้พี่น้องครับ ที่เด็ดเพราะว่าเป็นงัวทองแล้วก็สีที่หลายคนตามหาอยู่แต่ว่าหาบ่ทันได้เห็นนะครับเนาะนี่มาเอาตัวนี้บัดนี้ ตัวนี้เป็นงัวทองเด้อพี่น้อง
ครับ
เบอร์ห้าทองกี่เดือนแล้วครับไอ้
ท้องเจ็ดถึงแปดเดือนครับ
ทองทองช็อกโกแลตนั่นแม่นบ่
ครับครับท้องช็อกโกแลตครับ
โอ้เพิ่นติด ติดใบให้น้ำเด้อพี่น้อง
ครับ
นี่เด้อทองกับช็อกโกแลตนะครับประมาณเจ็ดเดือนมีใบมีหลอดให้ อ่าส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสามสิบแปดครับ
ร้อยสามสิบแปดเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้แต่ว่าได้หนาได้อ้างนะครับเนาะ
หนาครับหนา
งัวลูกที่ไหนครับ
งวดสาวครับสาวทองเหล็กเลยครับ
งัวสาวทองแรก ตัวนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นสองพันบาทครับ
สามหมื่นสองพี่น้อง สามหมื่นสองเนาะผู้ใดหาแบบนี้อยู่ให้โทษนะครับสมมติท่านผู้อื่นดิ
หนาครับ
นะครับ อ่ะ นี่เล็บบ่มีปัญหานะครับเด้อเดี๋ยวให้เบื้องหน้าหน้ามุมนี้ว่ามันเรียบร้อยเพิ่นแล้วพี่น้องอ่ะสีงามอ้างนะครับเนาะ เออนี่เบิ่งเอา
ตัวเมื่อกี้คู่กันบ่ทันกันนะครับมีแม่หนึ่งเพิ่นโทรมา
เออ บ่ทันเอาตัวนี้เนาะบัดนี้
ครับ ครับมาตัวนี้เลยครับอีกบ่กี่เดือนก็ได้กินแล้วครับ
เอาทางถ่ายของท่านในเบื้องนี่พี่น้อง
ครับทางซ้าย
นี่ถ่ายนี่ละ
ครับบ่ปานบ่ดังครับชัดเจนดีครับ
เออบ่ปานบ่ดังนะครับผม เอออ่ะ
เพิ่นเพิ่ง
สีสีเบื้องขาเดียวแล้วเนาะ
ครับแอนตาซาวไปเมื่อกี้
อ่าอาจจะเช้าไห้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับทั้งสามแม่ครับแอนตาซาวเมื่อกี้ครับ
โซโซร้อนๆนะครับพี่น้องครับเอาเบื้องมุมนี่อีกทีนึงสูงประมาณร้อยสามสิบแปดเปิดไปสามหมื่นสองเบาๆทองแรกทองสาวช็อกโกแลตเบอร์ห้าครับ ต่อไปตัวนี้กับท้องสาวคือกันมั้งตัวนี้
ท้องครับท้องสาวครับ
ตัวนี้สูงน่าจะร้อยสี่สิบได้เนาะ
ร้อยสี่สิบครับ
ท้องกับอ่ายูโรเด้อพี่น้องครับพุ่น
ครับท้องกับยูโรครับ
เบอร์หกป้ายเพิ่นหอยพุ่นเลย
ครับ
กะตัวยาวดีอยู่แล้วก็ได้สาวได้สดนี่เบิ้งมุมนี่เอา
ครับเพิ่นแอนตาเศร้าเมื่อกี้เพิ่นตกใจครับ
ครับสูงร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
ตัวนี้ไอ้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองซ้ำกันนะพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้ผู้ใดอยากจับแพ็คคูได้เด้อครับเด้อ
ครับ
ไปหม่องเดียวกันหูสั่นโบดนะครับ หัวโลนให้แล้ว เล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ
ครับ
เป็นง้อที่โตยาวดีแล้วก็หลังแตกดีอยู่ครับพี่น้องครับ เอออ่ะ เบิ้งด้านหน้านะครับ เบิ้งด้านหน้าเออ อ่ะ นี่ นี่นะครับอ่ะไปเบิ้งเล็บนะครับเนาะ เล็บแล้วก็ นมบ่มีติ่งนะครับผม อ่ะเดี๋ยวที่เบิ้งเงาหาง
ท้องประมาณห้าถึงหกเดือนครับ
ห้าถึงหกเดือนนะครับเงาหางกลมๆนี่แหละครับผม อ่ะ นมบ่ติ่ง สีนี่เบิ้งข้างเดียวแล้วเด้อพี่น้องครับสีคือกันเลยนะครับเนาะ เออ สีเหมือนกันเลยอ่ะยืนเทียงทีรี่เอาเบอร์เจ็ดครับอันนี้
เบอร์เจ็ดครับ
เบอร์เจ็ดเป็นงัวอ่างตัวนี้กับท้องเนาะ
ทับท้อง
ห้าหกเจ็ดนี่มีแต่ไอ้ตรงงามเลยพี่น้องเป็นงัวหัวโล้นตัวนี้ท้องจักเดือนละครับ
ท้องหกเดือนครับ
หกเดือนท้องกับบาบูนนะครับเด้อเห็นเห็นหอยใบไปอยู่นี่นะครับเนาะ
ครับบาบูน
บาบูนนี่หลอดเขียวๆนี่นะครับเนาะ กะ นะครับ เอาเบื้องแผ่นหลังก่อน ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่บุพี่น้องเดี๋ยวเด้อไอ้วัดเบื้องหันยุดเท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณร้อยสี่สิบ
เอาร้อยสี่สิบ
สี่สิบครับตีต่ำๆไปนะครับ
บวก ตีน้ำตำไห่ได้ครับตอนสี่สิบบวกไปแล้วล่ะ ทองแรกคือกันบ่ครับนี่
ท้องแรกคือกันครับ
ตัวนี้ไอ้เปิดที่เท่าไหร่
เปิดสามหมื่นสองพันบาทคือกันครับ
ตัวนี้ก็สามหมื่นสองเลยพี่น้องครับสามหมื่นสองพี่น้องจับคูณสามหมื่นสามตัวเท่าไหร่
ครับ
ระดับตัวรับผู้อยากยกเด้ อ่ะนะครับนี่ตัวอ้างดีนะครับ อืม อ่ะนี่เบื้องเงาหาง นะครับ เออ นี่ อ่ะ นี่เรียบบ่มีปัญหาดอกเงาหางใหญ่ๆเบื้องแผ่นหลังครับ เบื้องไกลๆเลย ดูใกล้ๆ เบื้องหน้าตาหูสั่น หูยาวส่วนไหนเบื้องเอานะครับเอาเบื้องไกลๆทั้งมุมไกลมุมไกลเนี่ยแหละพี่น้องเอาเห็นซูมุมเลยนะครับ นี่ นี่สามหมื่นสองนะครับพี่น้องครับตัวนี้ที่เสื้อเบิ้งเหี่ยว เอาต่อเอานี่ นี่แหละครับเอาเบื้องชัดๆตัวต่อไปเบอร์ที่แปดนะครับเนาะ
เบอร์ที่แปดนะครับ
เบอร์แปดเป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์แปดเป็นแม่ลูก
อุ้ย
ลูก
เบอร์แปดเป็นแม่แม่ทองบดก่อนครับ
เอาตัวไหน เอาแม่ท้องเตะ
ครับแม่ทองบดครับ
โอ้อย่าไปทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบอร์แปดเดี๋ยวให้เป็นจุกมาครับพี่น้องครับ แม่ท้อง บดตัวใหญ่นะครับ นี่ได้เป็นจุกมาให้นะครับเนาะ อ่ะผู้ใดเห็นว่าชัดเด้อครับพี่น้องครับ นี่ชุดงัวสาวสี่ตัวนี่ก็งามอยู่ดิ
ไปมั้ง
สมราคาสุดตัว นะครับ เออ นี่นะครับเบอร์แปดเป็นแม่ท้องแม่โบดตัวใหญ่อ่างนะครับพี่น้อง ตัวนี้ท้องจักเดือนเหรอครับ
ท้องกับโกโก้เจ็ดเดือนครับ
โกโก้เจ็ดเดือนนะครับพี่น้อง
ที่คลอดไม่น่านะครับ
เอาจะคลอดเดือนอ่าอีกสองเดือนพี่น้องครับ
ครับ
ท้องประมาณเจ็ดเดือนส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบสี่ครับสี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบสี่
ครับ
เป็นลูกที่ไหนครับตัวนี้
ลูกแรกเลยครับ
เป็นว่าลูกแรกเด้อพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้ไอ้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้อยู่สามหมื่นบาทครับ
อ่ะตัวนี้สามหมื่นถ้วนเด้อพี่น้องครับสามหมื่นถ้วนนะครับเนาะนี่บด อ่าทั้งตัวนะครับพี่น้องครับ หน้าดำขอบหูดำแข้งขาดำเมดนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่แหละเอาเบิ้งแผ่นหลัง อ่ะเบิ้งเห็นหลายๆมุมนะครับเด้อทั้งมุมไก่มุมไก่เดี๋ยวให้เบิ้งทายยางไปพร้อมเออเอายางยางลูกยาง เออนี่เดี๋ยวถ่ายจังเบิ้งเด้อพี่น้องครับนี่สามหมื่นถ้วน ก็ถือว่าได้ตัวใหญ่อ้างพร้อม สำหรับ
หยุด
สายเท่านะครับที่หาอยู่นะครับเนาะนี่บดทั้งตัวอีหลีพี่น้อง นี่ด้านซ้ายนะครับเนาะ นี่ เออนี่แหละ เอาผู้ใดหางวเท่าอยู่กับตัวนี้ไปก็ได้พี่น้อง นี่ตัวนี้ก็ท้องคือกันเอามักหัวร่นเน้นๆเลยแหละหัวท้องมือนี่
ครับ
นะครับตำนี้บ่เป็นอย่างเนาะครับเนาะ
ครับผมมีเล็บน้อยนึงบ่ทันแต่งครับนัดหมอมาแต่งหรอครับ
กะสิมีเล็บหนาเงานิดนึงนะครับพี่น้องครับอ่ะ
ครับ
นี่ ขาทกขาถอนบ่มีนะครับ นี่แหละอันนี้เบอร์แปดได้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เบอร์แปดต่อไปเอาเป็น
เบอร์เก้าแม่ลูกครับ
เอาอ่า เบอร์เก้านี่เป็นแม่ลูกคู่นี่เด้อครับพี่น้อง ลูกโตลูกโตผูนน้อยเนี่ยมันบ่
ลูกตะผูครับ
ลูกโตผูแต่ว่าโค้งสั่งใหญ่ๆพี่น้อง
ไงครับ
ลูกพ่อได้ไปเดี๋ยวมาเบิ่งกัน
ลูกฮุตตันครับ
ลูกฮุตตันเด้อพี่น้องขาบอกใหญ่เลย ก็น่าจะเดือนนึงนี่มั้ง
ครับ
อ่ะ
กำลัง
นี่แหละแม่มันนั่งอ้างนี่แหละแม่นี่บักอ้างบักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้า หนาอ้างนะครับพี่น้องแม่เพิ่นแล้วก็ได้โบดอันนี้เป็นลูกฮุตตันอายุประมาณเดือนหนึ่งนะครับพี่น้องครับแต่ว่าหลังนี่เป๊ะๆนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะไล่ออกไปทางนี้ให้เพิ่น ทำกันลูกเออนี่ มาเบิ่งบัดนี่ ฮุสตันฮุสตันเห็นละ ฮุสตันเอาคู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
คู่นี้สองหมื่นเก้าได้พี่น้องเหรอ ซื้อแม่แถมลูกหรือลูกแถมแม่ก็ว่าเอาพี่น้อง
แม่ แม่ใหญ่ๆครับ
นี่แม่บักใหญ่เลยล่ะเออ แม่บักใหญ่เลยนะครับ อ่ะ นี่สองหมื่นเก้าคู่บักใหญ่เลยนะพี่น้อง
ครับ
สองหมื่นเก้า นะครับ เอางั้นลูกนะ เดี๋ยวนะ อวยเถอะไหนเออนี่เบิ้งจะสัตว์แบบนี้ นี่สองหมื่นเก้าใหญ่ครับว่าพี่น้อง เอาเบิ้งเอาเบิ้งมุมนี่นอกตั้งหลังตรงสำไหนอ้างสำไหนเบิ้งเอา นะครับ นี่แหละลูกหูตันเอาหันหน้าไปทางคุณลูกอย่ามาเบิ่งบุญสู้ยืนดีๆก่อนนี่เบิ่งแข้งขาบักไง อ่ะ อันนี้ครูที่เก้าเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ที่เก้าเด้อครับ ตำหนิไม่มี อ่ะ เล็บบ่มีหรอกครับ ตัวต่อไปครับผม
ตัวนี้เบอร์ที่แปดมั้ยครับตัวนี้ตัวนี้เบอร์ที่แปด
บ่มือ บ่ไปมันเปียกยุ่มแต่ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เอาไปตัวพุ่น
อ๋อไปโบสถ์
เขาขามไปบดเออ
ครับครับผม
อันนี้ก็เลยเทเป็นเบอร์เก่าให้
ครับครับ
ต่อไปเบอร์สิบนะครับ
เบอร์สิบนะครับ
เบอร์สิบเป็นแม่ลูกหัวโล้นนะครับเด้อเอาอะไรลูกมาทั้งพี่ครับ เออโล้นธรรมชาติพร้อมนะครับแม่แล้วก็โตบักใหญ่
ครับหล่นธรรมชาติครับ
แม่นี่ร้อยห้าสิบกว่าได้พี่น้อง
ครับ
โล้นธรรมชาติแล้วก็เป็นลูกโต
เฮ้ย
ตัวผู้ตัวผู้เด้อครับพี่น้องครับ
ตัวผู้ครับ
เออโอเค ลูกจักเดือนเหรอครับ
ลูกเขาสี่เดือนครับตาม
สี่เดือนแล้วก็ให้ลูกล้นธรรมชาติคือกันนะครับเด้อแล้วก็ให้ลูกแดงเข้มเอาเบิ้งผลงานเอานะครับ
ครับ
อันนี้เป็นลูกพ่ออะไรครับนี่
บ่ชัดบ่ชัดเจนครับเจ้าของเพิ่นป่วยแล้วเพิ่นดันหาให้ใบบ่ได้เพิ่นทับหลอดแล้วครับ
โอ้ แต่ว่าน่าจะลูกหลอดแหละพี่น้อง
ครับ
เป็นงัวลูกที่ไหนครับ
ลูกสองตัวครับนี่ก็เป็นสัตว์มันนี่พอดีครับเดี๋ยวมาแลกผสมครับ
ลูกตัวที่สองอันนี้แล้วก็แม่กำลังขึ้นอยู่พอดีนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวอ่าเพิ่นใส่ให้นะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่นี่ บ่รู้ว่าเพิ่นใส่เบอร์ใดไอ้ตัวไหนพี่น้องถามมาเด้อ
ครับ
คู่นี้ไอ้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้อยู่สี่หมื่นสองพันบาทครับ
อ่ะคู่นี้สี่หมื่นสองแม่ใหญ่ให้ลูกงามแล้วก็อ่าที่เด็ดจุดเด่นก็คือเป็นแม่โลนธรรมชาติให้ลูกโลนธรรมชาตินะครับเนาะ
ครับ
อ้าว นี่เล็บย่างสักแหละครับทั้งแม่ทั้งลูก เอาเบิ่งแผ่นหลังเอา ตัวจริงนี่บักใหญ่เลยนะครับแม่เพิ่นนี่พี่น้อง
ไงครับแม่นี่
อ่ะ ใหญ่ นมบ่ติงนะครับเออลูกแท้บ่แท้ก็เบิ่งมันใหญ่นมเอานั่นนะครับ นี่ นี่นะครับใหญ่แล้วก็ตัวยาวๆเด้อพี่น้อง นี่ ตัวบักยาวเลยนะครับเนาะ นี่ อ่ะเบิ่งเอาไกลๆนะครับ อันนี้เบอร์สิบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ต่อไปสิพาไปเบิ่งชุด อ่า อนาคตพอพันธุ์หรือสายขุนแล้วแต่ที่
ตัวนี้ชุดสามตัวครับ
เบิ่ง อ่ะ
เปิดสามตัว
โอ้เปิดสามตัวเป็น
เป็น
แฝดดิ
บอครับเป็นนั่น
ข้อเดียวกัน
ง้อคอกเดียวกันยกคอกมาครับเพิ่นเลี้ยง
โอ้เป็น โอ้เป็นงัวเอฟพร้อมนี่พี่น้อง
ครับง้อเอฟครับ
เดี๋ยวนะครับเด้อพี่น้องครับเป็นชุดสามโตนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะจูง
แม่นี่เห็นตีเป็น เอฟ หนึ่ง ตัวใหญ่นี่ เอส พี วาย นี่แต่สปายนี่
ครับ
ฟาร์มไหนบุนะครับเนาะ
มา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 
อ่ะ แม่ เอฟ หนึ่ง ลูกขนาดจะ เอฟ สอง เดี๋ยวจังเบิ้ง ออกไปลูกไปแล้วเดี๋ยวได้พี่น้องไปไล่ง้อหน่อยออกไปกัน เออนี่นะครับ
ยึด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 
เออ อ่ะ
ยึดยึด
ตัวนี้เป็นสามชุดสามตัวนะครับได้หละครับง้อคอกเดียวกันนะครับ
ครับ ครับตกน้ำเลี้ยงนิดนึงเจ้าของเพิ่นยากครับ
เออ อ่ะตัวนี้นี่เป็นแม่นะครับเนาะ
ครับผม
นี่แม่นี่เป็นหัวโล้น อ่าแม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบ สี่สิบห้าครับ
ใส่ประมาณร้อยสี่สิบห้าเด้อครับพี่น้องครับเอาเบิ้งมุมนี่เนาะ เป็นงัวลูกที่ไหนครับตัวนี้
ลูกแรกเลยครับแม่นี่
ลูกแรกลูกมันตัวใดครับเดี๋ยวนะ
ลูกมันตัวหน่อยกินนมอยู่ครับเนาะ
ตัว โอ้ลูกตัวน้อยนะครับโอเคนี่ลูกมันตัวนี้เด้อพี่น้องลูกจักเดือนเหรอครับ
ครับ ลูกเขาสามเดือนครับ
สามเดือนลูกพอได้เนาะครับนี่
เพิ่นเพิ่นบอกว่าลูกโหลดเหรอครับแต่ว่าเพิ่นนั่นบ่อยู่เพิ่นเพิ่นเล่นป้าเพิ่นขายให้ครับผม
บอบ โอ้จำว่าได้ แต่ว่าเป็นตัวแม่นะครับสามเดือนพี่น้องครับ
ครับ
อ่าแล้วก็บัดนี้ตัวยุ่งขังงวดจักเดือนครับ
งัวก็สิบแปดเดือนครับเจ็ดแปดเดือน
งว งวดเจ็ดแปดเดือนตัวตัวนั้นสูงกว่าลูกตัวนี้ได้พี่น้องเด้อ
ครับ
ส้นสูงลูกตัวนั้นก็สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดได้ครับตัวยังต่ำๆแต่ว่าแดงเข้มนะหัวโล้น
ครับ
อ่ะตีเป็น เอฟ หนึ่ง ให้พร้อมเอาชุดนี้นี่สามตัวนี่ว่าเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้สามตัวเปิดไว้สี่สิบสองครับ
สี่หมื่นสองคือว่าตัวแม่เหมือนเด้อพี่น้อง
ครับชุด
ไอ้ตัวแม่สุโตนะครับเนาะ
ชุดยกขั้วเลยครับ
นี่งัวยกครัวนะครับเนาะ นี่แหละอ่ะผู้ใดหาแม่พันธุ์อยู่นะครับพี่น้อง ไปนี่ นะครับเด้อที่ผ้าเบิ้งตัวแดงๆมานี่คุณลูกเพิ่นเออ อาจจะเหยียบเคลียร์กันลูกเออนี่นี่นี่เบิ้งตัวนี้นะครับเนาะสี่หมื่นสองพี่น้องในชุดนี้เด้อครับเด้อเบิ้งชัดๆตำหนิบ่มีอย่างเนาะครับเนาะ
บอครับรับประกันตำนี้ครับ
นี่นี่ รับประกันตำหนินะครับ อ่ะนี่แหละจุ่มนี่ สี่หมื่นสองได้สามตัวเอาเบิ้งเอาเห็นสุมุมครับ อ่ะไปลูก ลูกลูกมันตัวที่น้อยกว่านั้นเด้อครับเด้อ
ครับ
อ่ะเป็นคอกเดียวกันสี่หมื่นสอง ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเป็นตัวผู้ครับ
เป็นตัวผู้เด้อพี่น้องครับ อ่ะเบอร์ที่สิบเอ็ดนะครับเบอร์นี้เอาเป็นตัวผู้เดี๋ยวให้เพื่อนออกมาให้นะครับเนาะ เออเอาฮะ นี่ ปล่อยมันยางแล้วกันไปไกลบ่ เออ ตัวตัวผู้จักเดือนหรือว่า
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งลูกพ่อไหนครับ
ลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกของช็อกโกแลตด้วยครับอายุประมาณปีหนึ่งนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวที่พาเบิ้ง ทางหน้านะครับเนาะ เบิ้งแผ่นหลังนะครับปีหนึ่งช็อกโกแลต อ่าส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ส้นสูงร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดตัวนี้ไอ้เปิดเท่าไหร่
เปิดไว้สองหมื่นห้าพันบาทครับ
อันนี้สองหมื่นหาคือใส่เกือบร้อยสี่สิบนะครับที่เห็นยืนอยู่นี่พี่น้องแล้วก็ได้สีแดงเข้ม
ครับสีสีเข้มปิดเลยครับ
สีแดงเข้มนะครับเนาะบ่เป็นงัวใส่ร้อยยี่สิบห้านี่พี่น้องงัวอ่าใส่ร้อยสามสิบเจ็ดเกือบร้อยสี่สิบนะครับ
ครับเหมาะสำหรับไปคุ้มฝูงครับ
นี่ไข่สอง เออคุ้มฝูงได้สบายเด่นเรื่องสีนะครับ ด้านขวาบ่ปานบ่ด่างนะครับเนาะ หูสั่น หนังข้อได้หลายนี่แหละครับ เอาไปลูก ไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะสิไว้เบื้องข้างขวาให้ เออเดี๋ยวเด้อ นี่นี่สีข้างขวานะครับพี่น้องแดงจึงครึ่ง นะครับเล็บบ่มีปัญหา อ่ะเบื้องท้ายยางมานี่ ไป นะครับเอาสองหมื่นหาต่อได้นะครับ
ครับ
นี่ เอาตัวใหญ่อยู่เดี๋ยวจะพาเบื้องตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับอ่ะเบื้องเงาหาง อ่ะปล่อยไปเล็ดน้ำมูเลย นะครับดูชัดๆ
ส่วนต่อไปครับ
ตัวต่อไป อันนี้ก็คุ้มฝูงได้สบายครับพี่น้องครับอันนี้สายเนื้อหนังสายหนาหนา
ครับ นั่นนะ
โอเคยืนสวยแล้วตัวนี้ว่าจักเดือนครับ
งัวก็เก้าเดือนทั้งปีเก้าเดือนนี่แหละครับ
เก้าถึงปีหนึ่งนะครับพี่น้อง
ครับ
ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบหกสามเจ็ดคือกันแล้วครับ
ร้อยสามหกสามเจ็ดเออ
ครับ
นี่นะครับเนาะ ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่
เปิดไว้สองหมื่นห้าพันบาทคือกันครับ
ตัวนี้สองหมื่นห้าสำคัญนะพี่น้องยกคูได้เด้อครับเด้อสองหมื่นห้า
ครับยกคู่ได้ครับยกคู่มีส่วนลดหลายครับ
นี่มีส่วนลดหลายเด้อครับถ้ายกคูเพราะไปหมองเดียวกันนะครับเนาะ
ครับครับ
อ่ะ นี่ อ่ะขอขาแข้งขาเล็บดีๆ เดี๋ยวสิพาเบิ้งทางหน้าครับพี่น้อง
ครับ
เออ นี่ถ้าได้ให้เบิ้งหูเบิ้งหน้านะครับเนาะ นี่ เออ อ่ะหน้าตา
อยู่ เค เอฟ นะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับเนาะ
ครับผม
เบิ้งหลายๆมุมใส่กันนะครับนี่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  อ่ะสองหมื่นหาพี่น้องหาง้วผูหรือง้วสาวหรือง้วแม่ลูกหรือง้วท้องนะครับอยู่นี่มีให้ อ่ะ นี่ เดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปครับผม
แม่สาวหน่อยครับ
อันนี้แม่สาวน้อยเด้อครับพี่น้องอ่ะเอาปล่อยเลยก็ได้ครับ
ปล่อยเลย
ปล่อยมันยืนธรรมชาติเออนี่แม่สาวน้อยเอาตัวนี้ก็ทรงดีขึ้นกันล่ะครับ ตัวนี้น้องจักเดือนละครับนี่
น้องเขาแปดเดือนครับ
แปดแปดเดือนลูกพอไดครับ
ลูกไอ้หกแปดครับ
เค เอฟ หกแปดส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยยี่สิบห้าครับ
อันนี้ใส่ประมาณร้อยยี่สิบห้าได้พี่น้องครับ เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หมื่นสองพันบาทครับ
อ่ะตัวนี้หมื่นสองถ่วนๆได้พี่น้องเด้อได้ทรงดีทรงงามเลยล่ะ เค เอฟ หกแปดนะครับเนาะมีมีเอกสารให้บ่ครับ
มีอยู่ครับมีครบครับ
อ่ะเอกสารมีใบให้ได้พี่น้องเด้ออ่ะเบิ่งเอาไกลๆนี่ นี่เออนี่เบิ่งยืนยงๆนี่พี่น้อง นี่นะครับ อ่ะเบิ่งไกลๆเบิ่งเล็บ นะครับ เออ อ่ะ นี่เครื่องบดเอายางบ่มีปัญหาครับพี่น้องครับ อึ๊บเออนี่เห็นบ่ยางยกตัวไหน
ยางยกดีครับ
ยืนมันยางยกดีดีพี่น้องครับนี่ ตัวละหมื่นสองนะครับ อ่ะเดี๋ยวได้พี่น้องเห็นสีข้างหนึ่งบ่เดี๋ยวครับ เออ นี่นะครับ อ่ะเลือกเอานะครับคุณตัวข้างหลังในหมื่นเก้า อ่ะมื้อนี้ก็มีให้แค่นี้บ่ครับไป
ครับผม
มีให้แค่นี้เนาะสำหรับโชคมีชัยฟาร์มงัวมาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มาเลือกเอาขนาดอยู่ในคอกยังหลายอยู่เพิ่นบ่ได้มาไทยซื่อๆก็ผู้ใดผ่านมาทางนี้มาเลือกเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม